แต่สังคมเนี่ยนะครับก็จะชอบไปคนที่ไปเชียร์ไปให้ท้ายไอ้อนี่เรามันมันมันวิปริตมันอับรีก็ได้ถึงขนาดนี้นะบา้านวันนี้เนี่ยครับพอเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนะครับของการเล่าขานในอดีตไม่วา่าจะเรื่องแกะที่พลัดฝูงของศรีบุรพา,าเขาก็ออกจากห้องเรียนก็ <S <S เ,เป็นยุคโศแห่งหาก็ <S <S าไม่กระทบอะไรกรับใครเราไม่เรียนหนังสือ ก็ไม่กระทบอะไรกับใครนะครับก็คืออยู่ที่จิตใจเราแต่ว่าถ้าต้องการจะเรียนเมื่อกาติกาเนี่ยวางกฎไว้อย่างไรเนี่ยมันหนีกฎไว้ไม่พ้นะและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าความเป็นจริงนั้นจะเป็นผลร้ายกับ mm hmm. เจ้าเด็กหยกนี้เองเข้าโรงเรียนกุณก็คือมันไม่ควรจะมีใครเป็นแกะดำหรือเป็นแก่ขาว mm hmm. ความเป็นจริงก็คือว่า แต่เราฝ่ายต้องคิดถึงสถานการณ์ข้างหน้าว่าเนี่นะครับไอ้ยุคสื่อสารไร้พรมแดนและการพูดจนกระทั่งทำความเชื่อเนี่ยมันมีพลานุภาพมันรุนแรงจนถึงขนาดว่าเด็กคนหนึ่งนะครับกล้าคิดกล้าทำนะครับเรื่องที่เขาถูกขังเนะี่ยซึ่งคนปกติก็จะไม่กล้าทำและแม้กระทั่งว่านะครับ ใครที่สนับสนุนเขาเนี่ยก็ไม่กล้าทําอย่างเขาเหมือนกันความเป็นจริงเนี่ยถ้านับปลายเหตุนี่นี่คือเหยื่อชัดเจนนะเหยื่อของการสร้างความคิดสร้างความเชื่อนะครับผมไม่อยากใช้คําว่าลางสมองแต่ว่าทําให้คนปกติคนหนึ่งกลายเป็นคนอีกคนได้จิตวิญญาณเรื่องความเป็นกระบทนันเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันก็ควรกระบฏเรื่องอะไรแต่ว่าไม่ใช่เรื่อง ไอ้ที่ทำทำกันอยู่นขณะนี้คแล้วก็พยายามปลุกปั่นกันว่าใครไม่เห็นด้วยก็ต้องถลม่มเพราะฉะนั้นในกองเชียร์ก็บอกว่านั่นก็เริ่มต้นจากลูกของคุณเะาก่อนก่อนจะไปสนับสนุนเจ้าเด็กยกเนี่ยเพราะมันกำลังอธิบายนะครับหมายความว่าถ้าบรรดาคนที่เป็นแนวร่วมมวลชนไปกระทำการอะไรเนี่ย ต้องไปตามสนับสนุนและก็สนับสนุนมันก็ยิ่งเลยเถอะแม้ว่าจะมีแนวความคิดว่าผลักกันไปไม่ได้แต่ว่ามันต้องให้ความคิดและแต่ละคนเนี่ยนะครับที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งมีสถานะเป็นผู้แทนมีสถานะมีตำแหน่งอื่นใดมากมายนั้นตอนวัเด็กคุณทำอย่างนี้หรือเป่าตอนวัยอายุเท่ากับเด็กยกเนะี่ยคุณทำอย่างเด็กยกนี้หรือเปล่า ไอ้ที่มีพฤติกรรมลักษณะให้ทายกันอยู่ทุกเวลานีนะ้เพราะฉะนั้นไปถามพ่อแม่เขาจะทำไหมอยา่างไอน้นี่ใหญ่มากนะพ่อแม่ที่ไม่กล้าพบคนเนี่ยเราพอเข้าใจได้เลยว่าเขาไม่รู้จะทํำยังไงกับสิ่งที่มันปรากฏการเกิดเด็กคนหนึ่งและเด็กคนนี้หน้าน่าสงสารนะขอ้อที่จริงน่าสงสารน่าเห็นใจเพราะเขาคือเหยือ่อไงเหยื่อก็คือหมายความว่าคือการรับรู้ที่มันไม่ครบถ้วนนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับใครจะเถียงอะไรก็ก็เถียงมาเถอะก็ว่ากันไปแต่ผมไม่มีทางจะเห็นด้วยเลยเราเป็นคนเกเรนะถูกไล่ออกจากโรงเรียนก็เคยถูกไล่ออกไปเรียนใหม่เกเรนะครับไอ้คดีที่ออกก็ไปทุบไปตีกันเนะี่ย <c oughs> ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไปทําอะไรแต่ว่ามันก็ต้องมีคนรับผิดชอบก็ต้องรับผิดชอบไปหนึ่งรายก็ก็ก็ต้องมีคนรับผิดชอบกันไป <c oughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผ่านทั้งชีวิตเป็นเด็กนักเรียน ผ่านความเกเรหรือแม้กระทั่งการเป็นครูหรือกระทั่งเป็นนักต่อสู้ในขณะที่กลับมาเรียนหนังสือหลังจากออกจากความเป็นครูมาเราก็รู้ว่ากบฏมันควรกรบฏเรื่องอะไรแต่สิ่งที่พยายามเนี่ยนะครับจนกระทั่งสื่อสารมวลชนประชาชนให้ความสนใจนี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากและสอดคล้องกําลังจะเกิดขึ้นนะว่าจะเป็นนโยบายที่ใช้แต่ความเป็นจริงนั่นเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ามันมันไม่ใช่แค่เรื่องการแต่งกายแต่มันเป็นเรื่องความรู้สึกจิตใจความคิดต่างๆไอเนี้ยน่าเป็นห่วงผมไม่เชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรประเทศได้ด้วยวิธีการอย่างเนี้ยแต่เขาวัน่าห่วงใหญ่ที่สุดและผมเชื่อว่าพ่อแม่คนร้อยทั้งร้อยเนี่ยนะครับเอาอาจจะศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งไอพวกปากแข็งก็ก็ผมว่าอย่างนี้นะไอพวกที่ให้ท้ายเด็กเนี่ย ทำให้พ่อแม่เขาเนี่ยไม่กล้าออกมาเพราะว่านอกจากต้องออกมาเผชิญหน้ากับลูกตัวเองที่ต้องนั่นแล้วเนี่ยยังต้องมาเผชิญคําถามพิสดารพิสดารากพวกให้ทายเด็กเนี่ยทําให้พ่อแม่ก็ออกมาไม่ได้คือถ้าไปในระดับมหาวิทยาลัยเนะครับที่เขาปล่อยฟรีกันเป็นตลาดวิชาหรือว่าปล่อยเพราะว่าคือมันก็ต้องใส่ลำดับอคือมนุษย์เนี่ยนะครับมันก็ต้องได้รับ การให้การศึกษาและก็ไต่กันตามลำดับและจนกระทั่งเขามีวุฒิภาวะเพียงพอซึ่งก็แต่ละคนก็ต้องผ่านในกระบวนการเหล่านี้กันมามนะครับผิดบ้างถูกบ้างระหว่างทางแต่คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านั้นเนี่ยจะต้องพูดในการให้สติแต่ไม่ใช่ยุสงแสดงคุณไม่ได้รักเด็กนั้นนะคุณนรักตัวเองคุณอยากได้หน้าและก็เห็นว่ากระแสะเสียงปลุกกันใน โซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับคุณก็ได้รับเสียงปรบมือเป็นความคิดทัศนคติที่เหง่งสวยที่สุดเห็นแก่ตัวที่สุด mm hmm. เพราะว่าผลลัพธ์สุดท้ายมันเกิดกับเด็กคนหนึ่งนี่เขาไม่รู้จะกลับมาอย่างไงนะนเนี่ย mm hmm. ก็คือมาให้ความว่ากลับมาอย่างไงไปถามครอบครัวเขาแล้วหรือ,อยังครอบครัวนี่หน,น้าสงสารคร mm hmm. อบครัวนี่น่าสงสารมากกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่คนนี่เนะมันมีความรู้สึกมันมีความเจ็บปวดว่า ลูกตัวเองเป็นอย่างนี้ได้ยังไงแต่ก็พ่อเป็นพ่อแม่เป็นแม่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาอย่างไรนะยกไปไกลมากนะต้องยอมรับว่าไปไกลมากและเรื่องราวที่ทํานั้นเนี่ยมันต้องมีคนห้ามปราม,ออมไอ้ก่อนก่อนก่อนที่จะเข้าไปจานที่กักกันเนี่ยไอ้ที่ไปทําเรื่องนั้นน่ะมันต้องมีคนห้ามม,มันต้องมีคนให้สติพนสีสเปี คือไอ้เรื่องวันนั้นเนี่ยนะครับผมว่าหนักที่สุดแล้วหนักมากอย่าว่าแต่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 เป็นกําแพงนั่นเลยกําแพงบ้านยังไม่ได้เลยกาแพงโรงเรียนก็ไม่ได้<ช>นะครับ<ช>คือ<ช>คือห<ช>ลักเนี่ยคือหมายความว่าคุณจะเชื่ออย่างไรแต่คุณต้องไปคุณเขาพูดเรื่องสิทธิเสรีภาพแต่คุณไปทิดรอนสิทธิเขาหรืรหหอเปล่าไอ้ที่ไปทำเอ่ะคือการทิดรอนสิทธิคนอื่นเขานะเอาคุณเชื่อในหลักการประชาธิปไตยนั่นคุณก็เสียงเดียวเพราะว่า ไอ้น,นี่คือบม่มบ่มเรื่องอะไรเรื่องการใช้สิทธิเสรีภาพไปทําได้อะกําแพงอะอ,อย่าว่าเนี่ยนะเอากําแพงเนี่ยนะครับกาแพงบ้านตัวเองพ่อแม่ยังด่าเลยอะอพ่อแม่ยังตีเลยนะครับเอาละคนบอกไม่ชอบเคียนตีอาะพ่อแม่ก็ยังดา่าพ่อแม่ก็ยังทนลองไปพ่นบ้านตัวเองก่อนอนะครับไปพ่นข้างบ้านดูเห็นไหมน,ะนี่ไม่ไม่ต้องไปนับนะครับ วัดพระแก้วแต่วันนั้นเรารู้ว่ามันมันมีปัญหาแล้วนะใช่และใครที่มีลักษณะการให้ทายกันเนี่ยผมว่าเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยต้องทบทวนว่าถ้าเขาเป็นลูกคุณคุณจะให้ทายแบบนี้ไหม,มแต่สังคมนี่กําลังวิปริตสุดขีดนะผมจะบอกว่าคือเราไม่ใช่เป็นพวกลาหลังเรานีเครพบสิบทธิเสรีภาพคนล้วอยู่แล้วแต่ว่าอะไรคือสิทธิเสรีภาพอะไรคือประชาธิประยอะไรคือสิ่งที่ควรทําไม่ควรทํา ไม่ใช่ว่าทําอะไรได้ทุกอย่างนะระเทศนี้ทําอะไรได้ทุกอย่างนี่วุ่นหมดนะไปยืนเยี่ยวอยู่อยู่ที่ไฟแดงได้อ่ะอเยี่ยวได้นะครับแต่ว่ามันมันควรไหมอ่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจึงบอกว่าเอ้าเหมือนว่าเราต้องใส่เสื้ออืมไปเดินแก้ผ้าทงทงทงอยู่บนถนนได้ไหมแก่ได้แต่มันอยู่นี่คือสังคมว่าเราต้องใส่เสื้อผ้า น่าจะผิดกฎหมายใช่ไหมะโดนอันน่นนาจะนี่นี่คือการการยกตัวอย่างแต่ว่าเป็นเรื่องอเป็นเรื่องยกตัวอย่างยกยตัวอย่างว่าเราอยู่ในสังคมนี้คุณจะไปดีเซตสังคมอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าคุณก็ต้องไปหาที่ที่ม,มันเหมาะนะครับเช่นอย่างที่ผมบอกว่าไม่ต้องการจะแต่งตัวเครื่องแบบเมื่อโรงเรียนยังมีเครื่องแบบเพราะว่ายังไม่ได้บริหารเนี่ยอืก็ เรียนออนไลน์เยอะแยะไปกอนอเยอะแยะไปมหาวิทยาลัยอย่าว่าแต่นี่เลยครับมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ต้องใส่เสื้อผ้านั่งเรียนก็ได้ออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือว่าอย่าให้สังคมมันเลยเถิดกันไปใหญ่ไอ้นี่น่ากังวลมากนะและหมายความว่าถ้าไปยอมกันหมดเนี่ยนะผมว่าสังคมนี่ปั่นปวนนะใช่ใชแล้วมันจะเป็นสังคมที่ไม่รู้ใครเป็นใครกันแล้วนะ และไอ้คนเนี่ยนะครับบรรดากองเชียร์ทั้งหลายคุณจะปวดหัวเองอมเมื่อเรื่องมาถึงตัวคุณถึงครอบครัวคุณเราไม่ใช่โบราณคร่ำครึถึงขนะดาษไม่รู้อะไรแต่ว่าเพียงแต่ว่าการให้สิทธิเสรีภาพยมันก็รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรและสิทธิเสรีภาพมันจะไปนะครับไปกระทบต่อบุคคลอื่นมันก็ทำไม่ได้ใช่ค่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้นกรณีเด็กยกอะ่ะ ผมว่าเขาน่าเห็นใจและเขาเป็นเหยื่อแต่คนที่เหง่ซวยที่ต้องได้รับการประนามเ่ะคือไอ้บรรดากองเชียร์ที่สนับสนุนไอ้พวกควายๆทั้งหลายอยู่ในเวลานี้เนี่ยไอ้นี่ต้องประนามอย่างรุนแรงนะครับผมอยากจะรู้ว่าถ้าลูกคุณไปทําอย่างเนี้ยนะครับไปพ่นใส่วัดพระแก้วเนี่ยุ้นยังเบบนั่งกลัวให้ลูกคุณไปทําอ่ะไอยกไปทําได้คนเดียวได้ไงก็ลูกคุณไปทำก็ถือว่าเห็นดีเห็นงามเนี่ย คุณไปยุลูกคนอื่นเขาอะไอน,นี่ไม่แฟร์ไม่แฟร์ครับโยบแต่สังคมเนี่ยนะครับก็จะชอบไปคนที่ไปเชียร์ไปให้ท้ายไอ,อน,นี่เรามันมันมัน,มนวิปริตมันอัปรีกันได้ถึงขนาดนี้นะบ้านเมืองผมว่าน,นี่นะครับใครก็ตามอะอย่าเป็นผู้ใหญ่ผู้ไม่ใหญ่หรือบรรดาใครก็ตามนั้นสิทธิเสรีภาพการเป็นกบฏการเป็นอะไรนั้นคิดได้แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในบริบทที่อธิบายได้ ลองไปอ่านสีบูรพาที่แกะที่พระพุทธก็จะเข้าใจ <Okay. S 2> ว่าเขามีความละเมียดมีความละเอียดนะครับในแต่ละเรื่องราวแต่ไม่ใช่ลกักษณะอย่างนี้เ mm hmm. นี่ยก็วันนี้ก็ไม่ปีนกําแพงปีนหน้าต่างก็เป็นข่าวแล้ว mm hmm. เป็นข่าวี่สังคมเราเป็นแบบเนี้ mm hmm. และสังคมก็จะต้องต้องตามข่าวนี้บริโภคข่าวนี้จนกระทั่งมันจะกลายเป็นสังคมที่มันไร้ระเบียบมันจะกลายเป็นอนาธิปไตยนะ okay. เพราะมันเป็นอนาธิปไตยมันจะมันปกครองไม่ได้หลังจากนั้นจะฆ่ากันนะ hmm. เพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทําไม่มีกติกากลาง hmm. ว่าเราจะต้องปฏิบัติร่วมกันในฐานะที่เราอยู่กันเป็นชาติหรือการอยู่ร่วมกันคือคือมันไม่ใช่เรื่องประชาธิปไตยมันเรื่องประเด็ดการมันเรื่องความปกติของหลักการอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ hmm. นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคนที่สนับสนุนก็ไปทําด้วย นะครับหยกทําอะไรก็ทําตามเอาเสมอดินะครับไอ้นี่นั่งยุ่ผ่านโซเชียลนั่งนั่งข้อโอโหนะครับคือแห่งสวยที่สุดแล้วก็ลูกตัวเองก็ไม่ได้ทำลูกตัวเองนี่เข้มข้นลูกตัวเองกลับบ้านตรงเวลาแต่ลูกคนอื่นนี่ยุ่สงงคือในสังคมมันเป็นมันเป็นแบบนี้นะเออแล้วพอนี้ก็จะเก็บกฎมันมันก็จะมาระบายกับมาสนับสนุนลูกคนอื่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครอยากจะทัวก็เชิญนะ แต่ว่าผมเองไม่มีทางจะเห็นด้วยและที่สำคัญที่สุดนั้นเห็นว่าคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือหยกเขาคือเหยื่อและที่มากกว่าคือคนที่เป็นพ่อแม่